คงไม่ค่อยมีใครปฏิเสธนะคะว่าตอนนี้จีนกำลังเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีของโลก คือภาพที่เรามองเห็นก็คือความยิ่งใหญ่ของความก้าวหน้าทางด้านนวัตกรรมนะคะที่จีนกำลังพุ่งทะยานเลย แต่ในอีกมุมหนึ่งประชากรในประเทศจีนเองค่ะ ความเป็นอยู่ของคนจีนมีบางจุดเหมือนกันที่หลายคนอาจจะบอกว่ารู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติได้ ในแง่มุมนี้อาจจะไม่ได้ถูกนำมาเผยแพร่มากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในวันนี้ค่ะ ดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิช ประธาน ที ดี อาร์ ไอ จะมาขยายความในจุดนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้มีอีกแง่มุมหนึ่งของจีนที่หลายคนอาจจะไม่ทราบเหมือนกันนะคะดร.
ครับ แล้วก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ได้เล่าหนังสือนะครับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
Breakneck นะครับก็คือการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของจีนนะครับซึ่งทำให้เกิดด้านบวกมากมายการพัฒนาเป็นไปอย่างรวดเร็วอย่างมหัศจรรย์เลยแต่ในเวลาเดียวกันนะครับในความคิดของผู้เขียนนะครับซึ่งเป็นคนจีนอยู่ในตะวันตกก็มามองย้อนหลังว่ามันเกิดผลกระทบในแง่ลบไม่น้อยเหมือนกันกับการที่รัฐบาลพยายามเข้าไปจัดระเบียบชีวิตของคนจีนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืมก็เชื่อว่าถ้าเป็นผู้นำของจีนประเทศใหญ่ขนาดนั้นเขาคงวางเป้าหมายไว้เหมือนกันแล้วก็อยากจะผลักดันให้เป้าหมายสำเร็จตามที่วางไว้ถูกไหมคะ
ครับหลายเป้าหมายก็สำเร็จนะครับโครงสร้างพื้นฐานจีนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจีนเป็นมหาอำนาจด้านอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ประเทศก้าวกระโดดไปได้นะครับ
ค่ะ อืม
ถือว่ารัฐบาลเก่งเต็มพิกัดนะครับมาจัดระเบียบชีวิตต่างๆในสังคมแต่ตอนนี้ก็จะเริ่มเกิดคำถามนะครับอย่างน้อยในมุมมองคนที่คุ้นเคยกับโลกตะวันตกนะครับว่าการจัดระเบียบแบบนี้ก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้างกับชีวิตคนครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมแสดงว่าในกระบวนการที่จีนกำลังเดินไปเนี่ยมันมีบางจุดเหมือนกันที่สร้างปัญหาให้การใช้ชีวิตของคนใช่ไหมคะค่ะ
เรื่องหนึ่งที่มีการศึกษามากมายนะครับก็คือเรื่องการคุมจำนวนประชากรครับ
ค่ะ
พวกเราคงรู้จักว่าสมัยหนึ่งนะครับจีนมีนโยบายลูกคนเดียวนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนมาถึง สิบ ปีก่อนหน้านี้คือ สองพันสิบห้า นะครับเป็นนโยบายที่ยาวนาน สามสิบห้า ปีนะครับ
อืม
และทำให้ประชากรของจีนตอนนี้ลดลงมานะครับสมัยหนึ่งนะครับผู้นำจีนเคยตกอกตกใจว่าถ้าเกิดปล่อยให้ประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับประชากรอาจจะสูงถึง สามพัน ล้านคนก็ได้
ค่ะ
ซึ่งการประมาณการแบบนั้นนะครับในสมัยนี้ถ้ามองย้อนหลังอาจจะเป็นการประมาณการเกินจริงไปแต่ทำให้ผู้นำตกอกตกใจและเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีอาหารไม่พอเพียงให้ประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องพยายามลดประชากรลดการมีลูกนะครับทั้งวิธีการโฆษณาชวนเชื่อว่าลูกมากจะยากนานคล้ายๆกับที่ประเทศไทยก็เคยทำกันนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แต่กรณีของเมืองจีนนะครับไปไกลกว่าหลายประเทศก็คือมี การรายงานและการศึกษาวิจัยนะครับว่ามีการบังคับให้ผู้หญิงทำหมันหลังจากคลอดลูกคนแรกแล้ว เพราะรัฐบาลให้มีลูกได้คนเดียว
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามีลูกเกินกว่าหนึ่งคน หลังจากนี้ก็ทำหมันทันที โดยบางทีเจ้าตัวไม่ได้รู้ตัวนะครับ
อ๋อ
และมีกรณีที่ไปไกลกว่านั้นก็คือมีการบังคับทำแท้งขนาดใหญ่ด้วยครับ
อืม
โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ เมื่อเห็นผู้หญิงท้องโตและพบว่าคนคนนี้มีลูกมาแล้ว
อืม
ก็จับไปทำแท้ง
อืม
และอีกจำนวนไม่น้อยนะครับ ก็คือพ่อแม่เป็นฝ่ายเลือกทำแท้งลูกเอง
ค่ะ
เพราะครอบครัวจีนอยากได้ลูกชาย และรัฐบาลกำหนดให้มีลูกได้คนเดียว ถ้าลูกคนแรกนะครับตรวจอัลตราซาวด์ก็จะพบว่าเป็นผู้หญิงถ้าคลอดออกมาจะไม่มีโอกาสมีลูก
อืม อืม
หรือมีก็ต้องใช้เผชิญชีวิตด้วยความยากลำบากนะครับ ก็อาจจะเลือกทำหมันลูกนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ จีนจึงมีสัดส่วนผู้หญิงผู้ชายแตกต่างกันมากเหลือเกิน
อืม
มีการประมาณการไว้นะครับว่าทุกวันนี้มีผู้ชายในวัยแต่งงานมากกว่าผู้หญิงในวัยแต่งงานประมาณสัก ยี่สิบ ล้านถึง สี่สิบ
อืม
ล้านคน ทำให้โครงสร้างประชากรของจีนหายไป
อะฮะ
ดังที่มีสารคดีที่ทำโดย Amazon นะครับ
ค่ะ
ได้รับรางวัล Sundance เรื่องประเทศลูกคนเดียวแล้วก็จะเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงหายไปจากลูก
อ้อ
นี่คือความไม่ได้สัดส่วนนะครับกับโครงสร้างตามธรรมชาติ
เป็นเรื่องของสิทธิ์ด้วยไหมคะที่ถูกรบกวนนะคะอาจารย์
ครับประเทศที่มีรัฐเข้มแข็งนะครับแต่ประชาชนสังคมไม่ค่อยเข้มแข็ง
ค่ะ
สิทธิ์ของประชาชนจะไม่ถูกสะท้อนออกมาชัดเท่า
ค่ะ
ตอนนี้รัฐบาลจีนก็พยายามทำให้ประชากรมีลูกมากขึ้นตอนนี้อนุญาตให้มีลูกสองคน
อืม ค่ะ
และ กระตุ้นให้มีลูกสามคนด้วยซ้ำเพราะประชากรกำลังลดลงนะครับ
เออ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่รัฐบาลจีนเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคนนะครับ ด้วยความจำเป็นของสถานการณ์ส่วนหนึ่งก็คือการปิดเมืองโควิดครับเพราะอยากปราบโควิดให้เป็นศูนย์ให้ได้ ในขณะที่เกิดโควิดแล้วประเทศตะวันตกเปิดเมืองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้คนมีสิทธิเสรีภาพ แล้วก็พบว่ามีคนเสียชีวิตจากการติดเชื้อ
อา
ประเทศจีนหันไปใช้อีกกลยุทธ์หนึ่ง
อืม
ก็คือปิดเมืองเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกๆนะครับก็ดูประสบความสำเร็จ ดูเหมือนกับว่าจีนมีอัตราติดเชื้อน้อยถูกไหมครับ
ควบคุมได้ ค่ะ
แล้วก็คนก็รู้สึกว่าเห็นไหมทำอย่างจีนถึงจะถูกตะวันตกนั้น สิทธิเสรีภาพมากไปทำให้ติดเชื้อเยอะ
อืม
แต่พอเข้าปีที่สองนะครับแล้วเชื้อเริ่มระบาดมากขึ้น เพราะเป็นเชื้อตัวใหม่โอมิครอนต่อให้ปิดเมืองแล้วนะครับก็ยังสามารถแพร่กระจายได้เพราะมันติดเชื้อง่ายเหลือเกิน
ค่ะ อา ค่ะ
คนจีนเองก็เริ่มกระสับกระส่าย
อืม
และในปีที่สามนะครับคนก็เริ่มทนไม่ไหวเริ่มออกมาประท้วงกัน
อ
และตอนปิดืเมืองนะครับรัฐบาลจีนก็ใช้เทคโนโลยีสารพัดเลย
ม
เทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือสมาร์ทโฟน
ค่ะ
คือโทรศัพท์นะครับว่า ติดตามว่าคนคนนี้ ไปมาที่ไหนไปใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้ออยู่แล้วหรือเปล่า
อา อืม
ถ้าไม่ใกล้ชิดกับคนติดเชื้อแอปที่เก็บข้อมูลอยู่ก็จะโชว์สีเขียว
อ๋อ
แปลว่าไปใช้บริการของภาครัฐไปเข้าห้องสมุดนะครับไปสวนสาธารณะได้แต่ถ้าเกิดแอปเป็นสีแดงแปลว่าคนนี้ติดเชื้อหรือเป็นสีเหลืองคือเสี่ยงติดเชื้อ
ค่ะ อืม อะฮะ
กรณีแบบนี้ก็จะถูกกักตัวไว้เป็นพิเศษครับ
อ๋อ
การควบคุมแบบนี้นะครับเคยได้ประโยชน์ในช่วงต้นแต่พบว่าสุดท้ายไปไม่ได้
อืม
และทำให้เศรษฐกิจนะครับหลังจากปิดเมืองยาวนานเศรษฐกิจก็หงอยลงไปนะครับเศรษฐกิจจีนทุกวันนี้เลยเติบโตช้าลงนะครับและเมืองใหญ่ๆที่เคยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจก็ปรากฏว่ามีคนต่างประเทศเช่นเซี่ยงไฮ้นี่นะครับเคยมีฝรั่งมังค่าเต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็แทบไม่เหลือแล้วส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากเหตุการณ์สมัยโควิดปิดเมืองด้วยครับ
อืม ค่ะ ถ้าเข้มงวดกันมากขนาดนั้นนะคะ ผลที่ตามมามัน มันน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไรนะคะ
ครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับมุมมองหนึ่งนะครับก็คือคนเริ่มรู้สึกทนได้ยากนะครับเพราะว่ารัฐมาจัดระเบียบชีวิตคน
ค่ะ ค่ะ อืม
จัดระเบียบยังไงเช่นรัฐบาลเห็นว่าคนเล่นเกมเยอะเกินไป
ค่ะ
ออกกฎกติกาว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ให้บริการเกมนะครับต้องคอยเช็คว่าเด็กห้ามเล่นเกินนานแค่ไหนนะครับ
อา ต้องปิดกั้นอะนะ
ต้องปิดกั้นกวดวิชาเยอะเกินไปแล้ว
ค่ะ อาใช่
นะครับก็ห้ามกวดวิชาอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือควบคุมความประพฤติของคนโดยการให้คะแนนเครดิตสังคมเช่นข้ามถนนโดยไม่ข้ามทางม้าลายไม่รอสัญญาณไฟก็จะมีกล้อง
อา
ซี ซี ที วี นะครับ
อืม
จับดูใช้ เอ ไอ อ่านดูว่าเป็นใคร
ค่ะ
บางทีข้ามถนนไปปุ๊บขึ้นจอฝั่งตรงข้ามเลยว่าชื่อคนนั้นชื่อคนนี้นะครับถูกหักคะแนนกี่คะแนนอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เมืองเซินเจิ้นอันนี้เป็นเรื่องที่ทำกันโดยปกตินะครับเพราะฉะนั้นนะครับในมุมหนึ่งคนก็อยากเห็นประชากรมีระเบียบมีวินัยอย่างเมืองไทยคนก็จะบ่นว่ามีวินัยน้อยเกินไป
อื ม อือฮึ ค่ะ ค่ะ อา
ข้ามถนนก็มั่วขับรถก็มั่วใช่ไหมครับเมืองจีนเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนะครับคนจำนวนมากก็จะรู้สึกว่าทนกับการจัดระเบียบไม่ค่อยไหวแล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์ดื้อเงียบนะครับดื้อเงียบก็คือหมดแรงนะครับก็คือไม่กระตือรือร้นในการใช้ชีวิตทำงานทำการอีกต่อไปเพราะคล้ายๆกับไม่มีสิทธิเสรีภาพนะครับ
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
บางทีรัฐบาลสั่งอะไรมาก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หรือบางทีก็ต่อสู้ดิ้นรนนะครับและถ้าเกิดสู้ไม่ไหวหนีไปอยู่ต่างประเทศเลยก็จะพบว่ามีคนจีนในบางช่วงนะครับโควิดก็เป็นจังหวะหนึ่งที่ทำให้คนจีนส่วนหนึ่งนะครับย้ายออกไปต่างประเทศเช่นมีกลุ่มหนึ่งนะครับขอวีซ่ามาอยู่ประเทศไทย
อื ม อืม ค่ะ ค่ะ
บอกมาเรียนมวยไทยนะครับมานั่งสมาธิเมืองไทยแต่จริงๆก็คืออาจจะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งแวดล้อมในประเทศนะครับ
อ๋อ อืม
ที่เชียงใหม่นะครับจึงเกิดร้านหนังสือขึ้นมาร้าน Republic of Nowhere ตั้งชื่อแบบประชดประชันว่าฉันไม่อยู่ที่ไหนในโลกนี่แหละแต่มาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็ขายหนังสือที่เป็นหนังสือต้องห้ามในจีนก็คืออยู่ในประเทศอ่านไม่ได้ก็ขอมาอ่านนอกประเทศเป็นต้นนะครับ
อืม อืม
และปรากฏการณ์นี้ทำให้คนจีนจำนวนมากไม่ใช่แค่คนต่างประเทศนะครับ ย้ายออกไปจากประเทศจีนไปอยู่ยุโรปไปอยู่อเมริกาไปอยู่ที่ต่างๆครับ
อืม อืม พอถูกละเมิดก็รู้สึกว่าอึดอัด แล้วก็ไม่สามารถทนได้ต่อไปอะนะคะ ค่ะ
ครับทั้งหมดนี้ที่เล่ามานะครับก็เอามาจากหนังสือที่เล่าให้ฟังนี่แหละครับ
ค่ะ
โดยแสดงถึงทั้งด้านดีนะครับของประเทศจีนที่ก้าวกระโดดในการพัฒนานะครับเก่งเรื่องการสร้างอุตสาหกรรมและมันต่อยอดไปสู่แสนยานุภาพในทางทหารด้วยเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์มันก็เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้า
อืม ค่ะ
อุตสาหกรรมแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับจีนเพิ่งโชว์แสนยานุภาพโชว์ขีปนาวุธโชว์โดรนนะครับในต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา แปดสิบ ปีที่ชนะสงครามมาใช่ไหมครับจีนจึงมี
ค่ะ
hard power
อืม
คือมีพลังของเศรษฐกิจพลังอุตสาหกรรมพลังทางการทหารที่เรียกได้ว่ามหาศาลอย่างยิ่ง
อืม
แต่ในเวลาเดียวกันการไม่เปิดสิทธิเสรีภาพเท่าไหร่ ก็ทำให้พลังอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า soft power คือเสน่ห์ในด้านอ่อนในด้านที่น่ารักมันอาจจะน้อยไปนิดหนึ่ง
อืม อือฮึ
อันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่ทางการจีนก็คงคิดอยู่และก็คงเป็นหนึ่งมุมมองนะครับที่มองจากโลกตะวันตกเข้าไปคนจีนอาจจะมองต่างไปก็ได้แต่สำหรับคนไทยนะครับก็คงได้แง่คิดดีๆไปว่าเราเห็นความเจริญก้าวหน้าของจีนความเป็นระเบียบวินัยทำงานจริงจังแต่ในเวลาเดียวกันเราก็จะเห็นอีกซีกหนึ่งด้วยว่าชีวิตแบบนั้นก็อาจจะไม่ได้สบายหรือมีเสรีภาพเสมอไปและ
อืม
ผมเชื่อว่าสุดท้ายนะครับการพัฒนาที่ดีต้องมานอกจากวัตถุแล้วต้องเพิ่มสิทธิเสรีภาพของคนด้วยครับ
อืม เหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าไทยจะหยิบยกมาก็ขอเอาแต่สิ่งดีๆมาแล้วกัน
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ